สบายดีทานผู้ส้มทุกฐานมาพบกับตาดำสาวลาวไตวาสันวาสานวาสันซาขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแส่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจเด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮดคลิปต่อๆไปของตาลำมือนี่หันตาดำสีเดินทางเขาจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอว่าลินนอะอำเภอว่าลินตำบลแสนสุกี่นองเนื่องในโอกาสมือนีเป็นวันครบหอบอ่า วันเกิดของไอตามซึ่งเป็นไอฮักเนาะทุกคนอยู่ทีฟังไทยกัทับยี่ธนนา,น,านัดกันว่าออกพรรษาแลวหัน,ออนสีเขาไปย่ามผู้ดีพี่ตามก็เลยว่าถามามาวันเกิดผีเดอ้อว่าสันมันจึงโบเสียเถียวก็เลยว่าจัดไปเนาะแล้วก็อีกหลายๆอย่างก็เลยว่าเอาอผู้ดีหละเๆห้าก็บออยากเดินทางไปได้หลายเธอหลายที่ธนนะเดินทางไปบาดเดียวมันก็อ่าสิบาจัจไหนดีเออมันก็โอเคมันก็เป็นแบบว่า บเสียเทียวนั่นแหละพี่น้องมือนีหันตดาดำเช้าเล่าตายกระสีผ้าทุกคนไปเก็บบรรยากาศระวังการเดินทางเอ่อเขาจังหวัดอุบลราชธานีทําอีทถันนาทุกคนตดาดำหันว่าสีอ่าเอารถไปจอดไว้ย,ยู่ด้านนอกแล้วก็นาั่งรถตู่ยูบ่บอคโซเขาแล้วพอดีบังเอิญพี่น้องนาบ่าวกับนาสาวหันเล่าสีเขาไปสื่อเครื่องพอดีเลยก็เลยบอคโคติดรหลดเราไปตอนนี้ตดาดำากะ แตงโตเรียบร้อยเกียมของเรียบรอย้อยละที่สําคัญยาดมยาดมพี่นอ้องยาดมสมุนไพรแบรนของตาดาเองเดิ้อฝากในเดิ้อทุกคนเดอ้อนี่ดมแล้วมีแห้งดมแล้วรวยพี่น้องรวยนี่ก็แมนรวยความซดซ่นรวยความมีแห้งเนาะบางคนก็แบบคอมเมนต์่บยักนาะหากว่าเออขั้นวาลมแล้วรวยหัน เป็นยังโบกเก็บว้ดมเองซาให้พวกเจ้าลุ่ยเออให้พวกเจ้าอันลุยเห็นว่าอันจมถูกจมยากเออจมว่าบบมี่จมว่าจนอีหยังอยู่หั่นนะทุกคนมันบบไร้อ่าไมยกวามว่าดมแลละต้องเป็นเศรษฐีเนาะทุกคนเนาะเออเฮาดมแล้วเฮาลุ่ยความสดซื่นลุ่ยความมีแห้งลุ่ยความค่อนข่ายยังซสี่หนาเพราะว่ามันเป็นสมนุนไพรเนาะทุกคนเนาะยาลามาเด้อทุกคนเด้อมันเป็นสโลแกนที่แบบว่าอ่าพลั่งบวก เ,เป็นพลังบวกให้คับผู้ที่ได้ดมหรือว่าเจ้า,จาของเออจ้าของแบรนด์ที่แบบว่าคิดไอเดียว่าเอาพลังบวกดีกว่าพลังลบเนาะทุกคนเนาะตาดำสาวเราไต,ต่ก็ขอขอ,ขอพบอคุณหลายๆเด้อ สำหรับการสนับสนุนอุดหนุนบวสิเป็นคนหกักคนแพงบวสิอยู่ฟังเลา่าฟังไทยคอขอมกขอบใจน่าป้องอ,อ,อยู่จังหว,วัดเออบเมันจังหวัดได้นออยู่กรุงเทพมหานครเนาะหล่าสุดนี่เผิ่นก็ได้อุดหนุนหนึ่งพันบาทก็ได้ประมาณสองแพ็กนี่แหละเพิ่นก็ว่าเอาไปถวายพระให้เนเดอร์วาสันเดอร์ตะดำกษาร์ทูอนุมโมทนาน้าเดียวกล้ามาจากฟังไทยก่อนเนาะจึงสีอา ไปทำภารกิจนี่ตอนนี้เฮาทำภารกิจไปแฮปปี้เบิร์ดเดย์ซูยูเนาะทุกคนเนาะกะแฮปปี you, ้เบิร์ดเดย์ซูยูเด้อไอตามเนาะนี่ตอนนี้กำลังเดินทางไปพอดีแหละพอดีแหละเนาะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเสาตาดำนะาจ้าหอดอจังหวัดอุบลน,นี่นะจ้าบบเกินอนสิบโมงนะเนาะเ,เพื่อนั้นเพื่อนี้เพื่ออยากแวะหันแวะนี้หะนะทุกคนเนาะเดินทางโมนี้นี่นมีตาดำกับน้องแหนมถาน้องแหนมตอนนี้นี <laughs> ่ เดี๋ยวสิอันนั้นไปตอนเอาอน้องก็เนิร์ดและกาสิให้อีเมลไปส่งอยู่เพื่อนนะสาวยู่ทางึืนผู้เสลาพี่น้องฟังในเดอทุกคนเดอผู้ได้ทีได้มากทางผู้เสลาพี่น้องมีผ่านค่ามินิมอลมินิใจของเฮ้าทุกคนนี่อยู่นี่เดอมีเบิร์ดน้ำบัตรเติมเอองินขนมยังหันนะไอศครีมก็มีนีพี่น้องเนาะฟังอ,อุ้นนุ่นในเดอพี่น้องเดอนี่ บรรยากาศเามเสาร์เนาะถ้าผ้าลวยเขามาเขามาเขามารวดิวยเขามาเพราะเจะเห็ุอีหยังกันยูหันขึ้นมวนแผลอืออ่ะไปพี่น้องเตรียมตัวเดินทางเดินทางเนะทุกคนตะดำกได้เดือนมาเห็นเหตุของอ,อยู่ฟังไท่ายู่ในเฟซบุ๊กนาะดทุกคนไล้ไล่เพจแล้วก มีเพจเล่าอีสีแจงน้าวังวาผู้สีผู้สีแมน่าวจริงเนาะทุกคนเนาะนี่่าวสะลดใจสมเล็ดพระนั่งเจ้าสิริกิตพระบรมลาสะส้นนะนี่พันปีหลวงได้ข้นสวรรค์คตแล้วสิริพระ้นมะพันสารวมอายุเก่าสิบสา,า,ามปีนี่เนาะทุกคนเนาะ เห็นคนไทยหลายๆขนนะเขามา,าหว่วไใยอาไล่ทรงพะราซิีน่เมืองไทยนอกเขินซูสวรรค์ขน,น,นะทุกคนก็ถือว่าข่าวนี้เป็นข่าวทีแบบว่านาเสายใจเนาะทุกคนตาดำก็ขอหว่วมใยอาได้ให้พระราซินีอยู่เมืองไทยเนาะทุกคนนำทุกคนอยู่ในประเทศไทยนำเด้อทุกคนเนาะมอนีตาดำก็กำลังสีดินท้างไปประเทศไทยก็เลยว่ามาเห็นข่าวนี้พอดีเลย เพื่อน่ายี่เพิ่นแจงมาว่าพระราชนีเพิ่นเดซียซีวิตนอ,อยูทีล่งพยาบาลจุฬาล่าลงกรสภาพกาศาสไทยสิริพาซนมาพันสาอายุรวมเก่าสิบสามปีในเวลาเก่าโมง่งเซาเอสหน้าที่เมื่อคือนนีตามเวลาท้องทินเนาะทุกคนเนาะวันที่เศ้าสี่กับ เป็นมือว่านี่เนาะทุกคนตาด,ดำก็ขอแสดงความเสียใจน้ำเดอ้อทุกคนเดอน้อเนาะขอหน่อมทรงไหวอารัายดวงจิตของพระราศีนีอยู่เมืองไทยให้ไปขึ้นสวรรค์สันฝ่าเดอ้อเนาะขอหวงไหวอารัายน้ำเนาะ,ะมือนี้คือสีแบบเพิ่นคือสีแบบว่าอยู่ฝั่งไทยเพิ่นคือสีไหวอาร่าเบิดประเทศเนาะทุกคนตาด,ดำก็อยากฝ่าวามไปไว,ไว้ได้อยากเห็นว่าอ่านอยู่ฝั่งไทยนี่ เพิ่นแบบว่าเฮ็ดพี่ที่แบบไหวอาไล่แบบไหนเนี่ยสีน่ะทุกคนกระดัมเบาอันใดพิพาทประการใดก็ข,โขาอโทษขออภัยหลายๆเด้อเพราะว่าเฮ่อแบบเบาซับซับอันอว่างซับหลวงบบเป็นนะนะทุกคนขอขอโทษขออาภัยหลายๆวาสันสาเดี๊ยวสบายดีเดี๋ยน้องแหนมมาอะไรสบายดีคนสวยสวสจริงๆนะเธอเธอมาสวย เนาะตอนนี้เข้ากับเกียมเดินทางสิไปประเทศไทยแล้วเด้อแล้วก็มีน้องสาวน้ำนั่งเอือยกับนั่งนองทุกคนเป็นลูงนะสาวน้องน่องกันนอนกันันนันนอแมนนตอนนี้กำลังเกียมลงทะเบียนพี่น้องเดินทางอย่าลืมลงทะเบียนก่อนเดินทางเด้อใชยที่ใส่พาสปอร์ตเนาะเนกยขอขอหมอขอมูลเนาะอีหนังมันเหตุเป็นเบิร์ตเขาลงอยู่หันกับโบได้โบอยู่หน้าด่านได้ได้แต่มันสา เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันยุดเดน่ะวาสารไม่ได้เมื่อในเสือเหื่อดวงกอนจางก็จะมีเสนี่หน่อยค่ะน้อเหยื่อจะปีปีนี้ิโปปีหมเต็มน้อเหยือน้อหนองน้อหนองเดินกันปีหนึ่งเหรอสองปีสองปีเนาะโตเป็นสาวแล้ว อันนี้ก็ซีล่าก้อนเลือผู้สลวเดิ่ดจักหมือหนึ่งเด้อดจไปเป็นสาวไทยเมือนนเดื <Okay. S 2> อตอนนี้ตาดำสาวเล่าไตและขอบขั้วนะบาานะสาวก็ได้มาหอดอุบลราชธานีแดนอีสานเมืองไทยแล้วเดิ้อพี่น้องเดอ้อนีมาสินถนนเมืองเกา่าเนาะทุกคนเนาะเจ้ามงนาะไปสื่อของกอนยูดูโฮ ค้องไปแต่งฮื่ออันกอฮื่ออันประมาณนี้นะแล้วก็ลายลายยางบาสันซาแล้วก็เป็นวันยุทธเนลูกสาวเพิ่นพางหุงห่งเฮียนเพิ่นกระทือกาสผ่าลูกสาวเพิ่นมากินข้องแซ่บาสันซาทุกคนฝากเหนือฝากโต้ในเด้อพี่น้องเด้อเห็นกระท้ำกันในเด้อพี่น้องบาสันซา,าดูเฮ้ม ไปหถึงแล้วดูโฮมขอแวะก่อนเด้อสบายดีตอนนี้ ep2 มาตอนนอ่อเนาะเู่่าี่ดูโฮมเป็นหางซินค้าซ้นล่วงยังซุนล่วงบัสดูเกอร์ัเรงเกะ,ะ,ะตั้งแต่ห้องยางเขามาอุ้ยนี่เะแนว่ยอยากไลยตอนนี้เขาจไล่มุ่งเนียเี๋ยวจะมาอย่างเด็กุ่มค่ะบ๊ายบ คุณนภาพกปดี people, ีนาะมนีหันน้า้าเพิ่นหันมีแทนมาสือเครื่องควงเหื่อนพ้าว่าเพิ่นหันมีโรเบิเ์ืหันไม่ิ่นเห็นหันไม่พี่น้องเพิ่นก็เลยมาสือของได้ว่าได้โโอกาสเขามาน้ําเพิ่นมาตุรถเพิ่นเนาะพี่น้องตอนนี้เทาก็ไเลมาลอยูทีดูโฮมเนาะมีนัดก็ไอตามแล้วกัเมาโอนยังบ่ท่านในหูว่า เฮาสิพากันไปไซเดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกเด้อตอนนี้มาเบิ่งของกวางขึ้น่อนพี่น้องว่าซันจาไม่เห็นเงาเป็นดีๆเซ่อนหน่อยอยู่นั้นตระมาณเดกือบละอยู่นี่เท่าไรตัวนี้นี่บ่เป็นหลาบ่น่ะนี่ฮะรอยก็บาดกระซ้ำเซนซ้ำเซนปลายบ่อยู่อยู่บวานเนี้ยมึง นนนนแ,นนแนคแน,นหนึ่งนแคนหนึ่งเนาะแพนหนึ่อนองอะทุกคนเจลีแร์ไแคนเดิมก็มีแม่หลายตัวเก่าแคนก่หละหนึ่งที่จะไล่งามๆเนาะโอ้ยพี่นอกงเอ้ยอย่ากเฮ็ดเหือดเด้ยางมีเงินเหตดเหือดเนี่ยเสียอยงไรถ้าถือเด้ก็เมื่อยแหละวบถือจะเถื่อนโบมับออน,บนบนะนนะ่ถือหรอกนะพี่หนองเนาะอือเาต้องขยันเพิ่มขึ้นละ้ละ ตอนนี้เขาก็มาเซอร์เวเฮ็ดคือเฮ็ดคือมาเหลือกเองเฮ็ดคือมาสื่อเองเลยเนาะพี่น้องอันนี้แบบไหนแบบที่แบบมันหลางกดแบบมันหลางกดให้เองเมนบอกข้าเชื้อแบคทีเรียฝาลองนั่งแบบยับยั้งเชื้อแบคทีเรียฝึกกรอ่านภาษาไทยบทบาทขอโทษเด้อพี่น้องเด้อนวัตกรรมใหม่เนาะพี่น้อง อย่างอนาคตนี่นี่เขาคือสีนี้แพนแบบว่าเฮดแบบหมอหุงเขาหนึ่งเองซุกแล้วก็ปปอดน,น,น,น้ำนอนแนมเนาะวัฒกรรมใหมน่นาะแมนไปจะไหนจอไปเจ็บหัวบ่แมนหัวเจ็บซิวิีนเอะจะซิวเอโอ้จะไม่ซไปเลย <c oughs> เอาจะาจาว่าจะเจ็บซิวเพรยัยกไ์้าลอกไฟแนมมี่ต่งามๆนี่นี่นก็กยักไ์ลานข,นขั่วแบบนี้ จังไนเขาจึงสีร่ายนะ่ะถึก<อ>เด็กอ่<ล>ะถึกเด็กอ,อีแล้วถึกเด็กอีแล้วเดี๋ยวจะซื้อรถต่อหนีไ้ก่อนพี่น้องราคาก็บบริเทพในพี่น้องเหลื่อมต้นมิพิธภันกว่าบาทเนะาะวาสนาพี่น้องงามงามเยื่สิผ้าพี่น้องถั่วรูหอมรูหอมมีแนวถืกใจหรอวะจ้าป็นยังจะมากองตัวนี้ั้ ก๊อกซื้อคันไหน<โ>ก,กน๊อกหนามซื้อคืนนี่ไรรการดีๆอท่เรื่องก๊อกอ่างล้างหน้าแบบกดสองพันเก้าสิบบาทได้ไ่แพงนเมียงนะ่ะ <c oughs> น้องซ้อ <จะ S 1> คอยคนอยากไหลตัวนี้แทนที่จะต้องจะต้องเอาแบบเอามือใส่แล้วมันอันนี้เองเนาะอันนี้มันยังมีกดอยู่<ม>เอาตัวไหนเจ๊น,น้ เ้ <c oughs> ําเหลือกเลือกเบืองตัวอมันขาบเมนเ่บอนบเบบอบอเอาบมนเอาให้เขาเบิงมันใหญ่กว่านี่เมนลาสัสานมือนี้เขาก็ามารับบดบาทแบบซื้อของขึ้นบ้านใหม่จากบ้านใหม่นะคะน้องนะีแต่เน่เป็นแต่ยาก้าอันนี้เป็นย่างันคือ คองทักแห็เนาะแอร์เยี่ยมโบมันเขาึงอุณหอากาศบ้านเขาเขาจะโบมันเปิดแอร์ในกลางคืนอันหนึ่งนี่บน่นหางเก่าลอยแผ่นหนึ่งนี่บอ่มันปิดมันมันแพงแล้วเมียมันเป็นใหม่บอไ,ไม่รู้มาสั่นอ่านี่ออซายเดินน,อ,น,นอกหน,น้างนอะเดินหน้าบ้านคุณแม่ อ,อัน,น,อ,นอันหนึ่งหมอร้อยบาทนี่มันเปดูดูซื้อเป็นแก๊สด,ดีกว่าเหรออ๋อมันจะเป็นปูนแบบว่าโบตองโบตองใดเขาได้งบอกไก่โบตองนะอ๋อโบตองใส่กระโหลกไก่ไม่จะแบบแบบนี้เลยอ๋อเขามีลายแบบเขาทัานสมัยเนาะเขาเห็นแบบสำเร็จดูมาขายเลยเนาะสีสีหยังก็สวยพี่น้องอันนี้แม่นราคาเลทหนึ่งร้อยยี่สิบ สเสลียแผ่นละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทมันเขามีราคาทรงเนาะพี่น,อนอ้องเนาะมีแต่แนวส,สวยๆงามๆโอ้นี่เดบานเขาเอินตัวนอนพี่นอ้องยูนีเขาเอินบล็อกตัวนอนเออเอินตัวนอนคือกันบล็อกหนึ่งสิบสองบาทท่นเป็นราคาทรงเมนซีบบาทเอาเลทเจ็ดร้อย คอยเขาใจถูกอยู่วาพี่น้องนี่จะมีห้องคนละอันวะในน้อยแต่ว่าอยู่เพื่อนใหม่มีห้องคนละห้องเ,อเดี๋ยวสีผ้าไปเบิ้งเพื่อนหนองซาวเนาะพี่น้องอยู่ไก่เพื่อนง่ายแบนเท่านี้แหละ สวยอะ่ะเจ้เอาซียังหน่อยนี่งนี <laughs> ่จะเอาแบบไรจะเป็นคนมากแบบอลังการนึกอมากเรียบเรียบเรียบท่านตายอย่าะจ,ะจะเอาแพงๆเป็นยัง<ม>จะเงินลายจะซีเอาได้แล้วค่ะถือทันอันนี้เขาเอาิดดินนะนั่นบล็อกคันนี้ตัวนี้เป็นกอกระเพงนี่บล็อกกอกระเพงนี่ งามเอาไปกอ่ออยู่้างเพื่อนเบงเนอรมันถึกอันนึงจักบาทอันหนึงนหน่งหาสิแปดบาทอัน4 0่สิบพันเนอหอดบอ่อนางขูดเบงสื่อสำเร็จรูปแบบนี้มันดีได้เนอสามสิบสามพั 33, 38, 38, 38, 38, 38, 40, 40, นสามสิบแปดพันกี่บพี่นนอมีอันนึง3 8มสิบแปดพันเกีบบันีข้าไรเลทาอ่านเก่าซิบ เก๋าซีบอันพุ่นไปหันแมนได้ราค่หาซิพกบาทลดอีกสองบาทเห็นไหม,ม,มนี่นี่นมีค่อยมากบล็อกเลยหน่อยน,อยนี่เอาไปกอ่ออยู่หนาบาทากสิก่อแบบไอนกันวะเอากอ่อเป็นระเบียงอันนี้แบบเพื่อนไงล่ะเนบเห็นบอกเพื่อนไงล่ะเมนแบบนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะโันโนี่แต่งางามงามมึงเนี่ยตอนนี้นี่ขนาดเท่าโบไดเป็นคนมาสื่อเองนี่นะเท่ากับยิ่ง เหลือกบุถือได้พี่น้องบาสันซาเครื่องไร้แห้งูานี่แน,นี่ดบอบาทเ้าสองสามหลานอ,อยู่นี่หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทมันมันเป็นเงินกรีบเท่าไรหนาะน่ะตอนนี้น้องสาวไข่ทั้งสองคนถูกใจสิ่งนี่หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนี่ตัวหน่อยถืออยู่หนึ่งหลานกรีบเอาคือบอ้งถือเมื่อเลย เโต้หนีห <LO> ่อไปเห็ดเอากะได้ชอบสวยเนี่ยแล้วก็เอาแบนแบนมีใยนั่นน่ะเอาแบนมีใยเกินด้วยสวยเนาะนี่อ้างไหมเกิดเป็นตาหาอุ้ยเอาโต้โต้โต้ใหญ่ดีกว่ามันขุ่นกว่านีตัวนี้ก็ไฮโซตัวนี้ก็ไฮโซีสวยเนาะนี่พี่น้องนี่ดิ ความฝันของข่อยเด้พี่น้องข่อยก็อยากมีบ้านมีอ่างนะ้ำจะสิียกันได้ขอ่อยสีนังแซงมาดวดมือบ่อตอกไปใส่ลายแห่งแต่ว่ามันก็บริแพงไในใจเบ่งที่หันหน้าเัินเดชเ,เริ่มต้นกับสี่พัน 4, กว่าบาทอู้โสงพันกว่าบาทก็ยังมีเด้แม่คักเนาะนี่นี สวยหรูแห้งป,ป,ปรดดูแลบุกบุตรหลานของท่านห้ามปีนห้ามห้อยบอกอแมนแน่นอะวาอันนี้เพิ่นเฮ็ดโซ่นอกนี้คือนยิงสีแดงนี่นี่น,นี่มันสำรวจนี่มันก็นสีโต๊ะใส่รู้อันนี้จะเป็นห้องอาบน,น,น้ำเนาะเขาพูดนางโซนแท้ พี่อ้นมาแล้วอพี่อ้นเข้าตรสอบออกกล่องปันได้เลยค่ะสักหน,นะะ่อพราะว่าสีสว่วนจะไปเซ็นท่านก่อนหิ้วเขา,เขาไปเซ็นท่านก่อนแล้วแล้วจิกจึงมาไทยนะนเานเาะแเ,เลือกถือใจแล้วาเจ๊ มีแต connect, ่งามๆสวยๆพี่น้องเลยนี่อรังการงานสร้างรับส่วนลด2,000บาทกรณีไม่ใช่บริการติดตั้งฟรีโอ้มี้อมติดตั้งซะหน่อยสื่อแบบนี้ที่มาไปตีสนี่นี่นี่เอาจังสีนี่มันเดือดเดือดเงินมันตำกระยอนมันตำเลยจริงว่าเอาแบบนี้เป็นบาทมันพาไรพาไรสมอง อันนี้อันนี้แนนลอมังกับเพี้ยอนนี่เด้อะแบบของเขาเดยนี้่นะเอาตัวนีนี่นะโบไ้ได้นะแเอาได้น่สเลยหะไซงหน่อยนี่จะกงามอนี่มีบ้งอ่ะอืมโวากูโมาก้ลยนีแบบมีก็งามันก้าเลยนะมันโบไลโบไลบว่โบไเนี่ถ้ามันตามเนี่ยถ้ามแค่ด่า็ยังเหตุใดจะได้อะ ตามีแต่งามสวยมากเม่คมไฟเห็ดเล็บอีหยังหันซ้ำรอยเก่าทิ่แปดบาทบอ๊ะคมไฟเห็ดเล็บเลยนี่แต่ว่าเงินขอยู่นัมผี่กีบผ่น